ความสูง
It's relocated to the Geneva harbour.
140 เมตร 200 เมตร 500 ลิตรต่อวินาทีนะครับ ใช้ น่าจะปั๊มขนาด 1,000 กิโลวัตต์หรือเปล่าไม่แน่ใจ เวลาที่เขาจะเปิด แล้วก็จะมีบอกเวลาเปิดนะครับ แจนถึงมา 10 โมงถึง 16 เปิด Monday วันนี้เปิด มันต้องรอดูตอนนี้ มันก็เปิดอยู่นี่หว่านะ ไปดูเดินไปดู เดินเขาเสียวๆครับเขาบอกให้ระวัง เขาล้วงกระเป๋าเดินมาคนเดียว แล้วกลับที่พักไม่ได้ นี่เขาว่าจอดเรือนอน ดูหรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้ น่าจะประมาณ1 องศาแม่ แต่1น่าจะหรือ0นี่แหละหิมะมันลงเรื่อยๆอยู่ <laughs> ที่นี่ไม่มีอะไรกินครับมีแต่ขนมปังครับ โรงแรมหาซอสมะเขือเทศยังยากเลย <laughs> ไม่ต้องถามถึงพริกนะครับ เอามาเองนะครับถ้าใครจะมา ยังไม่เจอร้านอาหารไทยเลยแวะซื้อน้ำปลาน่ะ แต่น้ำเขาสะอาดมากนะ ดูนะมองเห็นพื้น ไม่มี <laughs> ใส จริงๆน้ำ ไม่น่าจะสะอาดขนาดนี้ ให้บีน่าดูสิแม่ น้ำเห็นไหม นี่เราซื้อเน็ตครั้งเดียวฟรี15 วันนี่สิก็คือเหมาจ่ายนะครับ ผู้ชายผู้หญิง ผู้ชายน่ากลัว อะไรเรามีกล้องอัดอยู่ เราถือกล้องมันไม่ให้ว่ากล้าเข้ามาใกล้เท่าไหร่หรอกครับ เราให้ระวังพวกผู้ชายที่นี่ ระวังไว้ก่อนนะครับมาคนเดียว <laughs> มีใครเดินตาม ให้เข้าใกล้ได้ใกล้สุดประมาณ นี้นะครับ เพราะละอองน้ำมันแรงครับ ตอนนี้น่าจะพุ่งสัก150 เมตรนะ ผมดูจากด้วยสายตาเปล่ากับเวลาที่มันบอกเนี่ย ประมาณ150 เมตร เร็วช้า เพราะเมื่อเช้าที่มาที่นี่เพราะหมอที่มาประชุมด้วย เขาบอกให้มาที่นี่ ก็ถามเส้นทางกับหมอคนนั้นหมอก็บอก มาอย่างนี้นะครับก็มาตามที่เขาบอก โอเคนะ เราตามนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูจุดใหม่ค่อย มาดูใหม่นะแม่ตอนนี้มันซ้ำๆแล้ว โอเคนะสวัสดีครับ